พบแล้วร้านโปรดคนดังซ่อนตัวอยู่ในเมืองกระบี่ ร้านนายแก่ข้าวต้มพุ้ยสาขากระบี่ ตั้งเป็นสาขาที่ 2 สาขาแรกตั้งอยู่ที่เมืองสตูล หวังให้ชาวกระบี่ได้ทานอาหารที่สด สะอาดปลอดภัย รสชาติถูกปาก ราคาไม่แพง ชาวบ้านแห่ตบเท้าพากันไปลองรับประทานก่อนเจอวิกฤต โต๊ะไม่พอนั่ง
ประมาณสัปดาห์ละ3 ครั้งครับ จริง ๆ มันก็ทุกอย่างแล้วแต่ชอบ แต่ว่า แกงส้มปลากระพง อันเนี้ยคือชอบโดยส่วนตัว คือผมมาบ่อยอยู่แล้วครับ อาทิตย์หนึงประมาณ 3-4 ครั้งเป็นอย่างต่ำ ใช่มาประจำอยู่แล้วครับ
พี่มาทานที่ร้านนี้บ่อยไหมครับ
ก็พอสมควรครับผม
บ่อย
ผัดหอยลายครับจะกลับมาครับกลับมา
เรื่อยๆใช่ไหม
หมูเกลือคั่วเกลือครับมาอีกครับ
หาที่กินแซ่บๆ กับ Big Map ชวนชิม Big Map Review
สวัสดีครับ น้องแนนนะครับอยู่ร้านข้าวต้มนายแก่ข้าวต้มพุ้ยนะครับ สาขา 2 ครับ อยู่จังหวัดกระบี่นะครับ ตรงระหว่างสี่แยกไฟแดงช้าง กับสี่แยกไฟแดงนกอินทรีนะครับ ตรงข้ามกับกระบี่การพิมพ์ครับร้านเปิด 4 โมงครึ่งครับ ถึงตี 4ตอนเช้าครับ ร้านเป็นอาหารสไตล์ไทยนะครับ แนวข้าวต้มครับผม แล้วก็มีครบเกือบทุกอย่างครับ จริงๆ ผมมี 2 สาขานะครับ จังหวัดสตูล ผมเปิดอยู่ประมาณ 15 ปีครับผม ที่กระบี่นี้เพิ่งมาเปิดเป็นสาขา 2 ได้ปีกว่าครับ เมนูแนะนำของทางร้านนี่มีหลายตัวเลยนะครับ ตัวที่จะเป็น signature ของทางร้านนี่ก็จะเป็นซุปแห้งเนื้อเปื่อยนะครับ ตัวซุปแห้งเนี่ยเราใช้เนื้อราวท้องนะครับ แล้วก็เป็น เอ็นแก้วนะครับ เอามาต้มตุ๋นจนเปื่อยนะครับ แล้วก็มาเคี่ยวปรุงรสชาติมาเป็นซุปแห้งเนื้อเปื่อยนะครับ ส่วนแกงส้ม แกงส้มนี่จะเป็นตัวเด็ดเลยครับ เป็นตัวชูโรงของร้านเลย เราเน้นเครื่องแกงสดครับ สูตรน้ำแกงส้มเป็นของคุณแม่ครับผม ปั่นสดทุกวันพริกสดทุกอย่างสดหมดครับ เราเน้นใช้วัสดุที่สดแล้วก็มีคุณภาพครับ แล้วก็เป็นตัวไก่เบตงนะครับ ไก่เบตงนี่คือน้ำซีอิ๊วนี่มาจากเบตงนะครับ ผมสั่งมาจากเบตงเลย ซึ่งจะมาเป็นไหนะครับ แต่ของวันนี้มันจะเป็นสูตรไทยแล้วก็สูตรมันนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละที่ แต่ว่าตัวเนี้ยคุณพ่อเคยทำเข้าวังนะครับ ในตอนที่อยู่จังหวัดยะลาครับเป็นตัวเดียวกันเคยได้ทำถวายในหลวงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นทอดร้อยล้าน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมูทอดร้อยล้านนะครับ ซึ่งเป็นสูตรหมูทอดที่ว่าเรานำมาคิดแล้วก็ประยุกต์ขึ้นมาเองนะครับ เพื่อเพิ่มความกรอบนอกนุ่มในทานกับน้ำจิ้มตัวนี้นะครับ อร่อยมากครับ อยากให้ลอง ก็หอยจ้อนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหอยจ้อนะครับ หอยจ้อตัวนี้นะครับ จะเป็นสูตรดั้งเดิมอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าของเราจะมาเน้นเนื้อปู เพื่อว่าให้ได้คุณภาพที่เพิ่มขึ้นคือเน้นเนื้อปูขึ้นมาให้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับ สำรองที่นั่งได้ที่ 061 นะครับ 378 9290 นะครับ น้องแนนนะครับ หรือติดต่อน้องเดียก็ได้นะครับ 062 097 2109 ครับผม Facebook เป็นร้านนายแก่ข้าวต้มพุ้ยสาขา 2 เป็นภาษาไทยเลยครับ สุดท้ายนี้ขอฝากร้านข้าวต้มนายแก่ไว้ด้วยนะครับมีบริการ 2 สาขานะครับ จังหวัดสตูล4เลนข้าวต้มบายพาสนะครับ แล้วก็จังหวัดกระบี่นะครับ ตรงสี่แยกไฟแดงนกอินทรีกับไฟแดงช้างนะครับ ตรงข้ามกระบี่โรงพิมพ์นะครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ได้ดูได้ติดตามเพจลองเข้ามารับประทานดูนะครับ รับประกันความอร่อยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Big Map Review.